สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ พบกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ หรือปลัดเอดติวออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิชาสอบที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์นะครับ ห้องติวนี้นะครับ ถือว่าเป็น ปฐมนิเทศย่อยๆแล้วกันนะครับปฐมนิเทศย่อยๆ คือมันมีคำถามยอดฮิต นะครับณตอนนี้เนี่ยก็คือ อ ผมเนี่ยตอบคำถามลูกศิษย์ด้วยตัวเองทาง inbox นะครับ จึงทราบเลยว่าเข้าใจผิดกันเยอะมาก เอางี้เอาง่ายๆนะครับ คำถามก็คือ ถ้า ผมถ้าหนูจะสอบขึ้นหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่าย ถ้าผมถ้าหนูจะสอบขึ้นรองปลัดต้น นะครับ ต้องสอบข้อเขียนกี่ภาค ผมใช้คำว่าข้อเขียนนะครับ ข้อเขียนก็คือท่านไปกากบาทไปไปฝนเนี่ยไปฝนกขคงเนี่ยกี่ภาค ซึ่งไอ้ภาคที่สามอ่ะไอ้ภาคคอเนี่ย อ่าเรียกว่าความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยเราไม่พูดถึงอ่าเราพูดถึงกกับขอแค่นั้น นะว่าสอบกหรือขอหรือซอกบวกขออะไรยังไง คำตอบคือถ้า ท่านจะสอบขึ้นหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่าย หรือท่านจะสอบขึ้นรองปลัดต้น ท่านต้องสอบข้อเขียน ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเอกสารหมายเลขสามเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นเอกสารหมายเลขสามนะครับ แต่บางจังหวัดอาจจะไม่ใช่เอกสารหมายเลขสามก็ได้ บางจังหวัดเอาความรู้ความสามารถทั่วไปไปอยู่ในประกาศเลย เอกสารหมายเลขสามเป็นอย่างอื่น เป็นเรื่องของเฉพาะตำแหน่งก็มี ดังนั้นหลักจำก็คือไม่ใช่เอกสารหมายเลขสามหรอกที่จะจำให้ จำว่า นะครับหัวหน้าฝ่ายกับรองต้นสอบทั่วไปสอบทั่วไปนะครับ ไม่ต้องไปดูเฉพาะตำแหน่งเฉพาะตำแหน่ง เฉพาะตำแหน่งเนี่ยสำหรับผู้ที่จะสอบขึ้น ผู้อำนวยการกองสอบขึ้นหัวหน้าสำนักปลัดคือเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่แล้วแล้วเขาจะสอบขึ้นผอ.กองอันเนี้ยนะครับเรียกว่าเฉพาะตำแหน่งนะครับเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่มีหลักฐานยืนยันหลักฐานยืนยันดังนี้คือคนที่คิดว่าต้องสอบทั้งก ก็คือทั่วไปและขอนะครับคนที่คิดว่า ตัวเองต้องสอบทั้งกและขอในกรณีสอบหัวหน้าฝ่ายกับรองต้นเนี่ยนะครับ ท่านดูไม่ละเอียดเอง เช่นแบบนี้นะประกาศสอบบุรีรัมย์ผมแคปมาให้ท่านดูเลยท่านอ่านแบบนี้หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาข้อห้าเนี่ยนะครับท่านก็อ่านว่า ห้าจุดหนึ่ง การสอบคัดเลือกท่านมาถูกทางแล้วล่ะก็คือหัวหน้าฝ่ายกับรองต้นเนี่ยเขาเรียกว่าการสอบคัดเลือก ท่านดันไปอ่านว่าเฮ้ยสอบสามภาคเว้ย ได้แก่ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ได้แก่ความรู้ความสามารถทั่วไปอันเนี้ยร้อยหนึ่งอ่ะฉันสอบ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ความรู้เฉพาะตำแหน่งฉันก็สอบร้อยหนึ่ง ต่อไป ห้าจุดหนึ่งจุดสาม ความเหมาะสมกับตำแหน่งอันนี้คือสัมภาษณ์วิสัยทัศน์ผลงานฉันก็สอบอีกร้อยหนึ่งนี่คือความเข้าใจผิดอย่างแรงเพราะท่านไม่ได้อ่านท่อนนี้ ท่อนนี้สำคัญมากมันมันบังตาท่านอยู่นะครับคือกรณีการสอบคัดเลือกในประเภทอำนวยการท้องถิ่น ในฐานะหัวหน้าฝ่ายระดับต้น ท่านใช่ไหมถ้าท่านจะสอบขึ้นตำแหน่งนี้ นะครับ และประเภทบริหารท้องถิ่นในฐานะรองปลัดเทศบาลระดับต้นและรองปลัดอบตถ้ากรณีที่เป็นของอบตนะครับระดับต้นเขากำลังจะบอกว่าหัวหน้าฝ่ายระดับต้นกับรองปลัดระดับต้นเนี่ยให้สอบตาม ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับคือตัวนี้ นะครับและ ห้าจุดหนึ่งจุดสาม คือตัวนี้นะครับ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยไม่ต้องสอบเขาบอกว่าไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบนะครับโอเคนะจบตรงนี้นะจบจบละจบละนี่คือปฐมนิเทศย่อยๆเพื่อที่ท่านจะได้มาติว ห้องติวที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ชีตนี้เป็นชีตติวที่หนึ่งนะครับชีตติวที่หนึ่งเพราะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปในห้องนี้นะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิชาสอบอันหนึ่งที่สร้างความงุนงงก็คือเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์นะครับ อธิบายแบบวิชาการก็คือแผนแผนยุทธศาสตร์เนี่ยตรงกับภาษาอังกฤษคือ strategic plan strategic ก็มาจากคำว่า strategy นะครับ อ่ะแผนยุทธศาสตร์อันหนึ่งละแผนปฏิบัติการตรงกับภาษาอังกฤษคือ action plan นะครับ คือแผนที่จะนำไปปฏิบัติละมันต่างกันอย่างไรนะครับดูตรงนี้ แผนยุทธศาสตร์หมายถึงทิศทางหรือแนวทางปฏิบัติ ตามพันธกิจและภารกิจหรือ mission เนี่ยนะครับดังนั้น องค์ความรู้ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์เนี่ยท่านต้องมีความรู้ในเรื่องพันธกิจ นะครับ ให้สัมฤทธิ์ผลตามวิสัยทัศน์หรือ vision ท่านต้องมีความรู้ในเรื่อง vision และเป้าประสงค์ของหน่วยงานคือเรื่องของ goal นะครับโดยวิสัยทัศน์นี้เป็นความเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่หน่วยงานประสงค์จะไปถึงและวิสัยทัศน์นี้ มีการแปลงออกมาเป็นวัตถุประสงค์ข้อต่างๆที่เป็นรูปธรรม และสามารถวัดได้เขาเรียกว่าตัวชี้วัดท่านต้องเข้าใจคำว่า เค พี ไอ อีกนะครับ นอกจากนี้หน่วยงานยังสามารถใช้แผนยุทธศาสตร์เป็นกรอบในการจัดทำแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan โดยกำหนดเป้าหมายของแผนงานโครงการคือ Action Plan มันจะมีแผนงานโครงการละมีทรัพยากรมีงบประมาณที่ต้องใช้ละกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติละและผลที่คาดว่าจะได้รับละ Action Plan จะลง ดีเทลไปถึงขั้นตอนของโครงการเอาเบสิกต้นๆอย่างนี้ก่อนนะครับโอเคอันนี้ที่มาที่ไปนะครับเอกสารของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเลยนะครับ เขานิยามว่าอย่างนี้เลยนะครับโอเคต่อไปเราไปดูว่านะครับเมื่อกี้คือในทางวิชาการในเชิงของ ในเชิงของมหาลัยนะครับอาจารย์มหาลัยเขาคิดแบบใดถ้าเขาเจอคำแบบเมื่อกี้ นะครับแต่คราวนี้เรามาดูหน้าสามหลักสูตรสอบดั้งเดิมเนี่ยนะครับที่ส่วนกลางแทบทุกรอบที่ผ่านมาเขาสอบเนี่ย กับอุดรธานีก็เอาไปสอบในรอบเมษาหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย เอกสารหมายเลขสามมันยาวๆแบบนี้ครับความรู้ความสามารถทั่วไปมันยาวแบบนี้ทำให้ท่านไม่งง นะครับ มันจะมีเรื่องความรู้ เรื่องกฎหมายนะครับเยอะเลย นะครับซึ่งรอบนี้เขา ตัดออกไปนะครับอันนี้คือคือตัวเดิมนะอันนี้คือคือแผ่นเดิมแล้วผมกำลังมาเทียบให้ดูว่าเขาตัดอะไรออกไปในรอบนี้นะครับสองก็เรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขาก็ตัดตรงนี้ออกไปนะครับเอาเรื่องของเอาหัวข้อมาแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นข้อหนึ่งสำหรับคนที่สอบรองต้นกับหัวหน้าฝ่ายนะครับ และคนที่สอบขึ้นรองปลัด อบจระดับกลางด้วยซ้ำนะครับที่ใช้เหมือนกับรองต้นกับหัวหน้าฝ่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ปรับเป็นข้อสอง นะครับงงงันมากคือ ความรู้เรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ นะครับเดิมทีเขาอธิบายขยายความว่า ท่านจะสอบอันเนี้ยท่านต้องไปอ่านหนังสืออะไร เขาบอกว่าท่านต้องไปอ่านยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับท่านก็อ่านอ่านอ่านไปมันก็ตรงที่เขาจะสอบใช่ไหมครับ ท่านต้องไปอ่านแผนสิบสาม เออท่านก็อ่านอ่านไปมันก็จะออกตรงแบบนี้ใช่ไหมครับท่านต้องไปอ่านระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนา องค์กรปกครองท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและที่แก้ไขเพิ่มเติม ตกลงท่าน ถ้าเป็นหัวข้อเดิมท่านอ่านแค่สามตัวจบข่าว นะครับ แต่พอหน้าสี่สิครับท่านหลักสูตรสอบใหม่ล่าสุดรองต้นก็ดีหัวหน้าฝ่ายก็ดีรองปลัดการอบจก็ดีนะครับที่จังหวัดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่เพราะว่าบางจังหวัดนะครับเช่น ระยองเงี้ยไม่เหมือนรู้สึกไม่เหมือนใครนะครับบางจังหวัดไม่เหมือนใครนะครับหลายๆจังหวัดไม่เหมือนใครแต่ส่วนใหญ่ จะกำหนดขึ้นมาใหม่สำหรับใช้สอบรอบตุลาหกเจ็ดเป็นแบบนี้สั้นๆอย่างเงี้ย สิบเอ็ดหัวข้อเหลือสิบหัวข้อ ท่านเลยรู้สึกโบไง นะครับการเข้าใจผิดประการอีกประการหนึ่งเพราะเขาเขียนว่าภาคความรู้ความสามารถทั่วไปและดันมาวงเล็บว่าสายงานบริหารท้องถิ่นซึ่งบริหารท้องถิ่นเนี่ยมักนึกไปถึงว่าปลัดรองปลัด ดังนั้นหัวหน้าฝ่ายจึงเจียมตนไม่อยากมาอ่านแผ่นนี้เพราะเขาบอกว่าสายงานบริหารท้องถิ่นแต่ที่ไหนได้ อันนี้มันเป็นศัพท์ใหม่ของการสอบครั้งนี้ที่ที่วงเล็บสายงานบริหารท้องถิ่นหมายความว่า คนที่สอบขึ้นเนี่ยอยู่ในสำนักงาน นะครับอยู่ในสำนักงาน และนอกสำนักงานคือใครนอกสำนักงานคือสายงานสถานศึกษา นะครับ แต่ก็มีบางจังหวัดตอนนี้ปรับมาแล้วเป็น วงเล็บสายงานอำนวยการท้องถิ่นสายงานบริหารท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีการแก้ไขอะไรมาแล้วนะครับอย่างเช่นนครสวรรค์อะไรเงี้ยแต่โอเคตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือท่านต้องสอบ สิบวิชาสอบนี้แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่เราอยู่ห้องติว ที่สองนะครับห้องติวที่สองเนี่ยความรู้เรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ ซึ่งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราอยู่ในห้องติวที่หนึ่งท่านที่สมัครกับผมเนี่ยไปดูได้เลยนะครับท่านที่สมัครกับผมนี่คือ หนึ่งถึงสิบเนี่ย ดูได้เลยนะดูได้ทันทีเลยครับไม่ต้องมานัดไม่ต้องมาอะไรเลยเพราะผมผมผมมีเยอะแยะนะครับเพราะผมติวมาเป็นสิบปีแล้วผมมีอะไรเยอะแยะแล้วก็ติวแบบขยันด้วยติวแบบละเอียดด้วยดังนั้นเป็นแบบนี้ครับท่าน สรุปเนี่ยหลักสูตรสอบใหม่เนี่ยใช้คำสั้นลง คำสั้นลงทำให้ขอบเขตการสอบเนี่ย นะครับ กว้างหรือแคบลงครับ อ่า ผมยกตัวอย่างอย่างนี้พูดสั้นกับพูดยาวเนี่ยนะครับ ถ้าพูดยาวๆนะเฮ้ย แดง เอ็งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ข้าหน่อย นะครับฉันจะกินเนี่ยเห็นไหมครับแดงก็รู้ว่าสโคปของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเริ่มแคบละ เขาก็ถามว่าพี่จะเอา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมูอ่า เส้นเล็กเส้นใหญ่มันก็เออมันก็ง่ายมัน นะครับโอเคแต่ถ้าเราเปลี่ยนคำบอกว่าแดงไปซื้อข้าวให้กูกินหน่อยเว้ย แดงมันก็ เริ่มจะเออแดกว่า คำว่าข้าวเนี่ยมันกว้างจะเป็นข้าวผัดเหรอมันจะเป็นผัดซีอิ๊วเหรอมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอมันจะเป็นแห้งหรือจะเป็นน้ำมันดังนั้นโดยสรุปก็คือถ้าใครพูดสั้นเนี่ยมันจะทำให้สิ่งนั้นกว้างขวางและจับทางได้ยากมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับสิ่งนี้ที่เขาบอกว่า ท่านต้องไปสอบความรู้เรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์นะ เขาพูดสั้น พอพูดสั้น มันก็กว้าง แต่ถ้าพูดยาว แบบของเดิมแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าความรู้เรื่องจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ มันง่ายเพราะเขาแตกมาว่า มันไม่หลุดสามข้อเนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ชาติแผนสิบสามและก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนของอปท นะครับอันเนี้ย มันขยายความเหมือนเหมือนกับว่า มันเป็นก๋วยเตี๋ยว เออนะครับมันง่าย นะครับแต่นี่มันเป็นอาหารโอ้โหมัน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 เริ่มยากนะครับโอเคต่อไปไปเข้าเรื่องอะไรกันนิดนิดนึงนะครับผมจะ นำท่านไปสู่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามส่วนที่หนึ่งบทบาทความสำคัญและสถานะของแผนนะครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะมีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยนะครับอาศัยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นแผนหลักมาโดยตลอด นะครับอันนี้คือ อารัมภบทส่วนที่หนึ่งของแผนสิบสามนะครับ คือแสดงว่าพระเอกคนเดิมเนี่ยเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่พอมีแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ขึ้นมาเท่านั้นแหละเขาจัดองคาพยพของระบบแผนประเทศไทยใหม่หมดเป็น แบบนี้ครับ คือ ปัจจุบัน แผนจะมีอยู่สามระดับคือแผนระดับที่หนึ่งได้แก่ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีซึ่งถ้าเราคัดเอา wording แค่นี้ สิ่งที่จะมันจะออกสอบคือแผนยุทธศาสตร์ไงก็คือยุทธศาสตร์ชาติใช่ไหมครับโอเคแผนระดับที่สองมีสี่แผนมีอะไรไม่รู้ท่านอ่านเอาเองนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยไปอยู่ เป็นพระรองที่สามในระดับสองระดับสองที่สาม นะครับ ต่อไปแผนระดับที่สามคืออะไรคือแผนเชิงปฏิบัติมีสามแผนได้แก่หนึ่งแผนปฏิบัติการด้านต่างๆโอ้เยอะแยะเลยนะครับแผนปฏิบัติการด้านสุขภาพอนามัยแผนปฏิบัติการด้านกีฬาแผนปฏิบัติการนั่นนี่นู่นด้านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะเอาศัพท์นี้มาพูดว่าคุณก็ไปอ่านด้านต่างๆอะไรเนี้ยโอ้โหนะครับกว้างเกินไปนะครับไม่ต้องไปหาแล้วนะครับ ในแผนระดับสามหรือแผนเชิงปฏิบัติเนี่ยจะมี แผนปฏิบัติการด้านต่างๆมีแผนปฏิบัติราชการรายห้าปีรายปีและแผนอื่นๆ แผนอื่นๆเช่นแผนพัฒนาท้องถิ่น นะครับ ดังนั้น คนที่ดีไซน์ข้อสอบมาแต่เดิมเนี่ย เขาใช้คำว่า นะครับเขาจะสอบ เรื่องแผนปฏิบัติการ กับแผนยุทธศาสตร์ กำหนดหัวข้อสอบออกมาก็คือแผนปฏิบัติการเนี่ยเขาจะเอาแผนพัฒนาท้องถิ่นมาออกสอบเพราะแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนเชิงปฏิบัติ นะครับเขาตีว่าไอ้พวกนี้เป็นเชิงปฏิบัตินะครับ เนี่ยนะครับนี่คือศัพท์แรก ศัพท์ที่สองคือยุทธศาสตร์ ออกสอบ ต่อไปอันเนี้ยเป็นของแถม ที่ออกสอบอันนี้คือ อ่าที่มาที่ไปของแต่เดิมนะครับที่เขากำหนดมานะครับ อ่ะเอาลองทำข้อสอบเล่นๆเพื่อให้เก็ตกันหน่อยนะครับอุดรนะครับข้อสอบที่อุดรถามว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามแบ่งแผนเป็นกี่ระดับตอบสามระดับนะครับ ข้อใดต่อไปนี้คือแผนระดับที่หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีข้อใดต่อไปนี้คือแผนระดับที่สองนะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติมันถูกทุกข้อเลยนะครับเพราะอีกอันหนึ่งมันก็จะเป็นพระรองที่สามก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจอันนี้นะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเป็นพระรองที่สามเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยรวมกันสี่อันเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคต่อไปเขาถามว่าแผนปฏิบัติการคือแผนระดับใด นะครับแผนปฏิบัติการคือแผนระดับใดก็คือแผนปฏิบัติการตรงนี้คือแผนระดับใดก็คือเป็นสับเซตของแผนเชิงปฏิบัติก็คือเป็นแผนระดับที่สาม นะครับโอเค ท่านเริ่มเก็ตละนะครับ สรุปนะครับท่านใดติวออนไลน์กับปลัดเอดโดยสอบขึ้นรองปลัดต้นก็ดีหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายก็ดีและส่วนน้อยก็คือรองปลัดอบจกลางนะครับท่านรองปลัดอบจกลางท่านสอบเหมือนหัวหน้าฝ่ายท่านสอบเหมือนรองต้น นะครับ ตอนนี้ผมอัพคลิปนี้นะครับ ให้ในห้องติวของเราคือห้องติวที่ สองจุดหนึ่ง เรียกว่าห้องติวที่ สองจุดหนึ่ง ผมจะอธิบายความรู้เบื้องต้นหรือ Introduction to แผนปฏิบัติการกับแผนยุทธศาสตร์จะอธิบาย strategic plan ก็คือ แผนยุทธศาสตร์สร้างขึ้นมาอย่างไรมันต้องทำ SWOT ทำ SWOT แล้วทำยังไงนะครับไขมันออกมาไขออกมาเสร็จมันก็จะกลายเป็น นะครับวิสัยทัศน์อะไรขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นแผนยุทธศาสตร์นี่คือ strategic plan ซึ่งผมจะได้อธิบายในคลิปต่อไปในห้องติวที่ สองจุดหนึ่ง นะครับและจะอธิบาย action plan ว่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรในทฤษฎีทางวิชาการเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มหาลัยใดที่ตีความ ตรงแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์เชิงวิชาการท่านจะได้สอบได้ นะครับส่วนห้องติวที่ สองจุดสอง ท่านก็รับลิงก์จากผมไปแล้วท่านศึกษาได้เลย แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีผมติวแบบละเอียดหวังผลแบบลำดับต้นๆเพราะสำนักติวเราได้ที่หนึ่งมากที่สุดครั้งที่ผ่านมานะครับห้องติวที่ สองจุดสาม ถ้าไปอ่านเลยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ศึกษาได้เลยแบบยาวๆแบบละเอียด หวังผลลำดับต้นๆห้องติวที่ สองจุดสี่ นะครับเดิมทีผมไม่ปล่อยออกไปนะครับเพราะกลัวท่านจะเครียดแต่ตอนนี้เนี่ย เพราะท่านเครียดท่านบอกว่าไม่สอบกฎหมายแล้วไม่สอบกฎหมายเหรอถ้าท่านจะอ่านนะท่านก็อ่านระเบียบมทว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาอปทติวแบบละเอียดแบบหวังผลลำดับต้นๆเช่นกัน ห้อง สองจุดสี่ นี้ท่านที่ติวกับผม ในตำแหน่งรองปลัดต้นหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายกับรองปลัดอบจกลางเนี่ยทักมารับห้อง สองจุดสี่ ฟรี นะครับเพราะมันจะเป็น ส่วนหนึ่งของวิชานี้ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ทักมาที่ Facebook เนี่ยปลัดเอดเคาะติวสอบราชการเนี่ยครับหาไม่เจอกันสักทีครับเพราะท่านพิมพ์คำว่าปลัดเอดแล้วเจออะไรอื่นๆซึ่งปลัดเอดเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะครับปลัดเอดตอบปัญหาสพดก็มีปลัดเอดนั่นปลัดเอดตีความกฎหมายท้องถิ่นก็มีต้องปลัดเอดเคาะแล้วก็ติวสอบราชการเท่านั้นแล้วก็กดส่งข้อความมาหาผมเนี่ยทักมาเลยบอกว่า นะครับติวไว้แล้วก็ขอห้อง สองจุดสี่ ระเบียบแผนอปท นะครับเพิ่มนะครับโดยเป็นอย่างนี้ครับ คือ สี่ตัวเนี้ย นะครับเรา ตั้งสมมติฐานว่าเขาเอาแบบเดิมๆอย่างนี้นะครับเราจะติวแบบเดิมๆแบบนี้คือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี แผนสิบสามแล้วก็ระเบียบแผน นี่คือเราจะติวแบบเดิมๆแบบนี้ แต่สิ่งที่เพิ่มมา เพิ่มมาคือมิติของวิชาการ ทำไมต้องอธิบายวิชาการเป็นแบบนี้ครับติวเตอร์ผมขออนุญาตเอาประวัติส่วนตัวมาให้ดูนิดนึงนิดนึงนะครับก็คือ ดร.จตุชัยจินตนาสิทธิคุณหรือชื่อเล่นว่าปลัดเอดเนี่ยนะครับประวัติการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับมหาลัยเชียงใหม่นะครับ นิติศาสตร์บัณฑิตแล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนี่คือท่อนที่ผมนำมาติวความรู้ที่ผมมาติวท่านเนี่ยนะครับเกิดมาจากคุณวุฒิก็คือ กรณีที่ผมติวท่านในส่วนของกฎหมายผมก็จะเอามิติ มันสมองของผมในซีกของนิติศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเอามาอธิบายท่าน นะครับท่านก็รู้ความเข้าใจในเรื่องของความเป็นนิติของผมใช่ไหมครับที่ผมถ่ายทอดในเชิงกฎหมายไป นะครับซึ่งผมอธิบายให้ได้โดยง่าย ถ้าเป็นในเรื่องของวิชาการเรื่องของ พี เอ็ม คิว เอ เรื่องของ Postcorp นะครับเรื่องของ พี โอ ซี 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 ผมจะต้องใช้ความรู้ทางส่วนนี้คือรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตรัฐประศาสนศาสตร์ ตระมหาบัณฑิตนะครับตรงนี้มหาบัณฑิตนะครับมหาบัณฑิตก็คือ ปริญญาโทนะครับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับต่างมหาลัยกันม.เชียงใหม่กับม.แม่ฟ้าหลวงนี่คืออีกท่อนหนึ่งนี่คือท่อนของ พี โอ ซี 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 Postcorp ซึ่งเราจะได้เจอกัน นะครับอีกห้องติวหนึ่งส่วนห้องติวนี้เนี่ยในเรื่องของแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์เนี่ยผมมีความจำเป็นต้องเอาความรู้ที่เรียนมาในชั้นปรัชญาดุษฎีบัณฑิตเพราะผมจบสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคมานะครับผมจึงทราบดีว่า สิ่งที่ผมควรจะเพิ่มเติมให้ท่านใน หนึ่ง สอง สาม นี้คือ ทฤษฎีทางวิชาการในเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan ต้องทำอย่างไรมี เค พี ไอ อย่างไรนะครับมีโครงการอย่างไรมีแกนชาร์ตไหมมีอะไรไหมแล้วก็มี การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ทำอย่างไร SWOT ทำอย่างไรหรือ TOW Matrix ทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้โดยสรุปก็คือนะครับตัวนี้เป็นชีตติวที่ สองจุดหนึ่ง นะครับเป็นห้องติว สองจุดหนึ่ง ชีตติวที่หนึ่งนะครับ ห้องติวที่ สองจุดหนึ่ง ชีตติวที่หนึ่งห้องติวที่เกี่ยวกับแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ซึ่ง ท่านใดที่ติวกับผมไม่ต้องรอชีตติวที่สองชีตติวที่สองอาจจะมาช้าหน่อยให้ท่านไปอย่างนี้เลยเพราะท่านรู้โครงสร้างมันแล้วนะครับท่านไป ห้องติวที่ สองจุดสอง ไปศึกษายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งนะครับติวกันหลายชั่วโมง แล้วก็ไปติวต่อที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งติวกันหลายชั่วโมงนะไปติวเลยนะครับ แล้วก็ทักมารับห้อง สองจุดสี่ ฟรี ระเบียบมทว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาอบทซึ่งนอกจากจะเอาไปสอบได้ แล้วยังเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันของข้าราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นได้นะครับ โอเคครับ ด้วยความปรารถนาดีจากปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับ ขอบคุณครับ